ช่วง Modern Food Good Kitchen
เอาละค่ะสำหรับ Modern Food Good Kitchen นะคะ จับตาดูให้ดี วันนี้เรามีขนมดีๆมานำเสนอกัน เร็วมาก ง่ายมากสำหรับใครที่อยากให้ไปดูไฮโซดูดี แต่ใช้เวลาไม่นาน <laughs> ในวันนี้จะสาธิตในเรื่องของเตาไมโครเวฟค่ะทำง่ายๆเร็วๆลุยเลยนะคะ ดูนะคะสองช้อนโต๊ะประมาณนี้ ดิฉันก็ใช้มือกะเลยนะคะ รีบมากค่ะนะคะคุณลูกกำลังจะพาเพื่อนมาที่บ้านนะคะ น้ำตาลทรายผงโกโก้ค่ะ ลูกพาเพื่อนมาแล้วนะคะ อยู่ดีๆ ลูกก็โทรมานะคะ บอกว่ากำลังจะพาเพื่อนมานะคะ ไม่บอกไม่กล่าวกันเลยนะคะไข่แดงของเราใส่เข้าไปเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เป็นเนยค่ะ ถ้าง่าย ๆ ก็คือเอาเนยไปละลาย ถ้าเวลาเราน้อยจริงๆนะคะ ไม่มีเวลามานั่งกวนนะคะเอาเนยไปละลายสักนิดนึงแต่อย่าให้เดือดนะคะ ไม่งั้นรสชาติของเนยจะเปลี่ยนไป มันจะทำให้ช็อกโกแลตเค้กของเราไม่อร่อยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นนมสด แนะนำเป็นแบบ full cream ทั่วๆไปนะคะ ถ้าเป็นแบบ skimmy skimmy มันจะแบบเหลวไปหน่อยอะ่ะเหมือนน้ำน้ำเด็กๆก็ไม่ค่อยชอบกันเท่าไหร่ ไหนๆก็จัดเต็มมาขนาดนี้แล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะมีในส่วนของนี่ค่ะเกล็ดช็อกโกแลตประมาณนี้นะคะ เกล็ดช็อกโกแลตเนี่ยเราจะแบ่งเป็นสองส่วนค่ะ ส่วนหนึ่งคือใส่เข้าไปข้างในเพื่อให้มันอยู่ในเนื้อเนื้อนิดนิดหน่อยนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งโรยหน้าตอนหลังด้วยนะคะ
Yo, yo, yo. What's up, Nate Dogg? Nigga just chilling here with the homie Will.
เอาละค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ อย่ารอช้าค่ะ เวลาเราน้อย ตักใส่เลยค่ะ เปื้อนนิดเปื้อนหน่อยไม่เป็นไรนะคะ ในวันนี้จะสาธิตในเรื่องของเตาไมโครเวฟค่ะทำง่ายๆเร็วๆ ถ้ารวมเวลาถ้าเกิดแค่ตัดถุงเอานู่นเอานี่ออกมาก็ไม่น่าจะนาน จริงๆแล้วแค่ สองนาทีก็เสร็จแล้ว เอาละเตรียมตัวเข้าเตาไมโครเวฟค่ะคุณผู้ชม รีบได้อีกนะคะ รีบได้อีกดิฉันทำให้เหมือนจริงเลยนะคะ ในสถานการณ์จริงที่คุณแม่บ้านกำลังรีบเพื่อคุณลูกนะคะ คุณลูกพาเพื่อนมาบ้าน เปิดเตาป๊าบเขาให้ เตาตัวนี้ดีมากๆเลยนะคะ การแพร่กระจายของความร้อนตรงนี้เนี่ยเขาถูกออกแบบมาเป็นอย่างดีทำงานง่ายค่ะ มีระบบอัตโนมัตินะคะ micro grill นี่นะคะ ง่ายๆค่ะ ตั้งโปรแกรมได้เลยนะคะ กดปุ่มแรกนะคะ set time นะคะ สองนาทีค่ะ แล้วมันก็จะยุบตัวแบบนี้นะคะ เพื่อให้เราได้แต่งหน้าพอดีพอดีเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ สองนาทีเป๊ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะนำเกล็ดช็อกโกแลตเนี่ยนะคะมาใส่ แต่ถ้าเกิดกลัวว่ามันจะละลายนะคะ คือถ้าเกิดคุณลูกมาเร็วโอเคทำได้ทันที แต่ถ้าเกิดยังมีพอมีเวลาเข้าตู้เย็นสักเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้ตัวเค้กมันเซ็ตตัวนิดหนึ่งนะคะ ใส่ช็อกโกแลตเกล็ดช็อกโกแลตอย่างนี้โรยหน้าไปนะคะนิดหนึ่ง แล้วก็จากนั้นผมก็จะเป็นไอซิ่งอย่างนี้ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็อาจจะโรยอีกนิดนึงเกล็ดรอบๆ แค่นี้เองค่ะ ง่ายๆนะคะ เค้กช็อกโกแลต สองนาที อะไรจะดูดีขนาดนี้ พร้อมเสิร์ฟค่ะ
สนับสนุนความอร่อยโดย Hafele Functionality for You
วันนี้เมนูเด็ดของเรานะครับไม่พูดพล่ามทำเพลงเลยนะครับปลาหมึกผัดไข่เค็ม